น่าจะเป็นที่เขาจัดปาร์ตี้กันเนาะ สงสัยนะคะก็คือ <laughs> เฟมดฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะขึ้นไปบนภูเขาที่สูง <laughs> ตอนนี้เราอยู่ประมาณ หนึ่งพัน หนึ่งพัน เมตรนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ หนึ่งพัน เมตรนะคะ เราจะขึ้นไปอีกนิดนึงแล้วก็จะไปดูวิวข้างบนนะคะ นิดนึงไหมประมาณ สองชั่วโมงครึ่งนะคะ ก็คือไปกลับ ห้า ชั่วโมงเนาะ เพราะฉะนั้นวันนี้ขาลากแน่นอน <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันค่ะ ฮู้ ไปต่อค่ะ แต่ปกติแล้วนะคะ ส่วนมากแล้วเราจะลงที่ภาคใต้ยุโรปกันนะคะ เพราะว่าใต้ยุโรปเนี่ยจะค่อนข้างสวยนะคะ แล้วก็อากาศดีด้วยไม่ร้อนด้วยนะคะ แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับตรงที่เราไปด้วยเนาะ แต่ แจ็คอยากจะไปที่นอร์เวย์กันมากเลยค่ะทุกคน ก็คือเดี๋ยวเราดูก่อนว่าเราจะมีผ่านไปที่นู่นหรือเปล่า แต่ปกติเราอยากไปมากเพราะว่าอะไร อยากเห็นค่ะ เพราะว่าชอบ culture ชอบวัฒนธรรมนะคะ แล้วก็ผู้คนด้วย รู้มาจากไหน รู้มาจาก YouTube ค่ะ <laughs> ดู YouTube นะคะ ก็จะมีเอ่อ เอ่อ คนนึงนะคะ เขาอยู่ที่นู่น แล้วก็เขาอยู่ในป่า แล้วก็ตรงที่เขาอยู่นะคะ สวยมากเลยค่ะ ก็เลยอยากไปเห็น แต่ถ้าไปเนี่ยก็คงจะ อืม จะไม่อยู่ที่ในตัวที่มี tourist เยอะๆนะคะ ส่วนมากเราก็อยากจะไปที่เขา ใช้ชีวิตที่นั่นจริงๆ เราจะได้รู้ว่า เขาอยู่กันยังไงนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อค่ะ ตอนนี้เกโอเจอ น้ำดื่มแล้วนะคะ อันนี้คือ เขาเรียกว่า Quelle Die Quelle นะ เอ่อ คือน้ำมาจากเขานั่นเองเนาะ <laughs> น้ำบริสุทธิ์ อ๋อ Es macht Ihnen Spaß. <laughs> เริ่มเล่นแล้วค่ะ เจอน้ำ Was hast du gefunden? Ne? Ah, hier ist was. Ups. Geo? Hierher. Komm, Schatz. Komm. Komm da hoch. So, เดี๋ยวเราไปต่อค่ะ Komm, Schatz. Ah, Turnau. Geo. Komm, Schatz. Geo. Huhu. Huhu. Komm. Komm her, Schatz. ตรงนี้นะคะ น่าจะเป็นที่เขาจัดปาร์ตี้กันเนาะ สงสัยนะคะ ก็คือ Vermute Vermute หรือว่า Vermuten ก็คือสงสัยนะคะ ในภาษาเยอรมันเนาะ อันเนี้ยคือน่าจะเป็นหน้าร้อนเขาจัดปาร์ตี้กันหรืองานวันเกิดนะคะ ตอนนี้เราน่าจะอยู่ที่ค่อนข้างสูง ขึ้นมาแล้วนะคะ ตรงนี้สวยมากเลย แต่ข้างล่างเนี่ยก็คือยังไม่มี ไม่มีบ้านนะคะ ก็คือเป็นที่ เป็นป่าเฉยๆนะคะ ทุกคนเงียบมากเลย ถนนนะคะก็จะประมาณนี้นะคะ แต่เราต้องใส่รองเท้าแบบนี้นะคะ หรือว่าใส่รองเท้าที่ขึ้นมาตรง ตรงนี้เลยนะคะ เพราะว่า ถ้าเกิดสมมติว่า เราหกล้มอย่างเงี้ยนะคะ เราจะได้ไม่แบบ ถ้าเกิดอุบัติเหตุเนาะ เราจะได้ไม่เจ็บมากนะคะ หรือว่าไม่ไม่ไม่บาดเจ็บนั่นเองเนาะ โอเคค่ะโอ้ Wir gehen weiter. Wir gehen weiter ก็คือไปต่อค่ะ ทุกคน อันนี้น่าจะเป็นมาการิต้าไหม ใช่เนาะ ปกติแล้วเขาจะขายกันที่ร้านนะคะ แต่ตรงนี้ ตามธรรมชาติ so so ทุกคนตอนนี้นะคะ เราจะขึ้นไปที่สูง น่าจะสูงที่สุดแล้วเนาะ แล้วป้ายเขาบอกว่าตรงนั้นนะคะ ป้ายเขาบอกว่าให้ผูกเกโอ <laughs> ให้ผูกน้องหมานะคะ เพราะว่าเอ่อจะมีพวก วัวอย่างเงี้ยนะคะ อุ้ย เดี๋ยวนะ <laughs> วัวนะคะ ก็คือเอ่อ เดิน ก็คือเดินไปทั่วอย่างนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเอ่อพวกวัวเนี่ย หรือว่า หรือว่าไอ้ที่เขาเลี้ยงเนี่ยนะคะ เจอน้องหมาเขาอาจจะตกใจหรือว่าทำร้าย น้องหมาได้ที่เขาเขียนไว้ตรงนั้นนะ แต่ตอนนี้นะคะเรา ก็น่าจะขึ้นมาสูงละ หิวมากเลยทุกคน เมื่อกี้กินช็อกโกแลตไป แบบปกติเราก็ไม่ค่อยกินช็อกโกแลตนะ แต่ว่า หิวมากต้องการน้ำตาล <laughs> ร่างกายต้องการน้ำตาลนะคะ โชคดีที่ถือเค้กมาหรือช็อกโกแลต ช็อกโกแลตขึ้นมาด้วย โอเคค่ะ เราก็จะขึ้นไป อีกนิดนึงนะคะ ตรงนี้เนี่ยเจ้าของบ้านเนี่ยเขาบอกว่าเขามีที่ตรงนี้ที่เลี้ยงวัวด้วยนะคะ แล้วก็เมื่อเช้าเนี่ยสามีของเขาเนาะ เขับรถขึ้นมาข้างบนนะคะ แล้วก็ น่าจะมาทำงานหรือว่าตัดไม้ตรงนี้นะคะ โอเค ตรงนี้ค่ะก็จะเป็นวิวที่เราขึ้นมา ข้างล่างก็จะเป็น ไม่ถึงกับว่าเหวนะคะ สามารถลงไปได้แต่ว่า ถ้าจะลงไปก็ต้องนึกดูก่อน <laughs> เกโอก็โดน ผูกเรียบร้อยนะคะ ทุกคนเราน่าจะอยู่ที่สูงแล้วนะ สูงที่สุด <laughs> สูงที่สุดนะคะ เราน่าจะอยู่ที่นี่แล้วนะคะ พอขึ้นมาแล้วก็ จะประมาณนี้นะคะ Turnau นะคะ ตรงที่เรามา ตรงนี้นะคะ สองชั่วโมงครึ่ง ไอชอนส์